สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับก็ วันนี้อย่างที่บอกว่า ตอนนี้เริ่มอินกับบอนสีครับ ซื้อบอนสีอีกแล้วเก็บบอนสีอีกแล้วตอนนี้นะครับไม่รู้ว่า พี่พี่เพื่อนนะครับใครที่เก็บบอนสีมั่งตอนนี้นะครับ Mister M เริ่มเก็บบอนสีอีกแล้วนะวันนี้จะมา ทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำการ unbox ใช่ไหมหรือว่าอะไรนะเปิดกล่อง นะครับ เปิดกล่องบอนสีนะครับวันนี้ก็หลายตัวเลยทีเดียวเป็นไม้แรๆทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้จะเอามา เขาเรียกว่านะเอามาแบบ สไตล์แบบอวดๆกันแล้วกันนะว่าพี่เพื่อน เล่นไม้พวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ ให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับก็ให้ทางร้านเขา เขียนชื่อไม้มาให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้บอกได้ว่ามันเป็นไม้อะไรแล้วก็จะได้ ไม่ผิดฝาผิดเบอร์เพราะว่า บอนสีทุกวันนี้ ค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆนะครับ เหมือนกันหลายตัวเลยทีเดียวนะครับแยกกันแทบไม่ออกเลยนะครับฉะนั้นแล้วก็ก็ต้อง ต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไร มีการที่จะ จดนะครับให้ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาจดมาให้เราด้วยนะครับว่าเป็นไม้อะไรนะครับโอ้โห คือตอนนี้บอนสีเขาต้องแพ็คกันแบบนี้เลยเหรอครับ มันจะแบบประมาณใกล้เคียงหรือจะดีเท่าๆกับเอ่อ อะไรนะ ไม้เขียวกันแล้วเนาะตอนนี้เมื่อก่อนนี่บอนสีแบบใส่ กระโปรงกระป๋องนะแต่ต้นนี้มันอาจจะเป็นต้นใหญ่ก็ได้เนาะนะครับ อ่ะต้นแรกนะครับชื่อว่าเอาแล้ว นี่นี่นี่เขาเขียนมาตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ ต้นนี้น่าจะชื่อว่า หลวงตาเมือง นี่นะครับ ต้นนี้น่าจะชื่อว่าหลวงตาเมืองนะครับอ่าความด่างก็จะประมาณแบบนี้ นะครับนี่นะฮะความด่างประมาณแบบนี้ใบนี้นี่ ใบล่าสุดนะครับ ไม่ด่าง <laughs> นะครับไม่ด่างนะอันนี้หลวงตาเมืองนะครับเดี๋ยวดูก่อนเช็คเช็คในโทรศัพท์ที่นึง นะครับว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่ามันมัน อ่าใช่ใช่หลวงตาเมืองนะครับต้นแรกเป็นหลวงตาเมืองอ่ะต้นต่อไป นะครับ ต้นนี้คือต้นที่ อยากมีที่สุดแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าต้นนี้เขาแบบ ราคาเขาจะ ลงไวขนาดนี้ รับรองว่า ต้นนี้ก็ยังคงว้าวนะครับ ลักษณะของเขาก็ยังคงว้าวเหมือนเดิมนะ นี่ เป็นไงฮะ ว้าว ว้าวจริงๆนะครับ คนซื้อก็ว้าวนะครับ คนขายก็คงไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ผมไม่ค่อยจะขายเลย <laughs> ทำใจไม่ได้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าสาวนครชัยศรีครับ สวยงามจริงๆ สวยสวยสวยมากนะครับ สวยมาก เนี่ยทิ้งใบนะ จะทิ้งใบใบหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าใบเขาก็แก่แล้วนะครับ อืม ต่อไปต้นที่สาม โอ้ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่อยากเก็บเหมือนกันนะ คือตอนนี้เป็น บอกได้เลยว่าเป็นไม้แรๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่อาจจะไม่แล ไม่แลในพศนี้นะ แต่รับรองว่าเขาแลมาก่อนแน่นอนนะครับ นี่นี่อีกต้นหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า ต้นนี้มีชื่อว่าเปิดดูปกตืนก่อน จำไม่ได้ ต้นนี้มีชื่อว่า เก้าทับนะ นะครับ อันนี้คือบอนสีเก้าทับ นี่นะครับ นี่ อันนี้คือเก้าทับ เป็นไงบ้างฮะ โอเค นะ อีกต้นหนึ่ง ต่อไปอีกต้นหนึ่ง นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นไม้แลในปีพศนี้แหละ หรือว่าปีหกห้าก็จำไม่ได้นะ แต่เขาเขาแลแน่นอน ต้นนี้แลแน่นอน นะครับ และน่าจะเป็นต้นที่แพงที่สุดที่ผม เอฟ ในในรอบนี้ นะครับ ในรอบนี้ อืม ต้นนี้น่าจะแพงที่สุดนะครับ โอ้โห มันขาดน้ำเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อบอนสีเราต้องทำใจเลยแหละนะครับ อันนี้ก็คือโวเคโนนะครับ หรือโวคาโน ที่จริงมันอ่านว่าโวเคโนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะนี่นะครับ คนต้องไปถามคนตั้งชื่อนะครับ ด่างสวยงามมากนะครับโวเคโนนะฮะอืม ยังไม่หมดเท่านี้ ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับ ที่นั่งรถมาอยู่ดีๆ ก็อยากได้นะครับ แล้วก็ให้แม่ค้าเขาเอฟให้นะครับ ให้แม่บ้านเขาเอฟให้นะ ต้นนี้ ในราคาถ้าจะไม่ผิดสองร้อยหรือเปล่า อ่ะสองร้อย สองร้อย ต้นนี้นะครับ คือค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ ต้นนี้นะ อืม เออ โอ้โห แต่จำชื่อไม่ได้ ต้องดูประกระตือนก่อน ชื่ออะไรหนอ ต้นนี้ต้นแรกชื่อหนึ่งในสยามครับพี่ๆเพื่อน หนึ่งในสยาม หนึ่งใบด้วยนะครับอ่าหนึ่งใบด้วย เอฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกต้นหนึ่งนะครับแม่ค้าเข้ามาขายมีกี่ใบนะสองใบ
สวยด้วย
<laughs> สองใบทันที
ราคาเท่ากัน
นะราคาเท่ากันสองใบทันที อ่ะต้นนี้ สวยงามครับต้นนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยต้นนี้นะ ถือว่าเป็นไม้ที่ อดีต เคยแพงมากๆนะครับทุกต้นบอกได้เลยว่าเป็นไม้แรนะครับทุกต้นบอกว่าเป็นไม้แรนะครับ ไม่มีต้นไหนที่ไม่แรนะครับแรทุกต้น นี่ต้นนี้คือ รักเอ่ยนะครับนะนะฮะเห็นไหมฮะด่างทุกใบสวยงามนะครับรักเอ่ย แต่สภาพแกะออกจากกล่องก็จะประมาณแบบนี้นะครับก็จะมีเหี่ยวมีช้ำมีทิ้งใบบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะในอนาคตถ้าเรา เป็นคนขายเนี่ยเราก็ต้องแบบ ต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะซีเรียสกันมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครซีเรียสที่ว่าไม่ให้เหี่ยวไม่ให้ช้ำไม่ให้อะไรเลยต้องต้องไปซื้อที่ที่สวนเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม้แรเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นโวเคโนเหมือนกันนะฮะอันนี้อาจจะด่างน้อยหน่อยนะครับอันนี้ได้ราคาที่ ค่อนข้างจะถูกมากนะครับต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับโวเคโนต้นนี้ไม่น่าเชื่อเนาะ ต้นหลักหลักแสนเลยนะ กลายเหลือต้นละร้อยอะไรเงี้ยนะครับ และต้นนี้เป็นไม้แถมครับเป็นไม้แถม ซึ่ง อ่า เป็นตัวของ อะไรนะจำ เป็นในนาม ในนามชื่อเขาก็จะเป็น ดารานพรัตน์นะครับดารานพรัตน์แผงนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นดาราแผงนะครับก็ไม่เป็นไรเขาแถมให้มา มันก็สวยดีครับเราเอาไว้เก็บ ในการที่จะทำแม่ทำอะไรว่ากันต่อไปนะครับอันนี้แถมไม่นับนะครับแถมว่าเป็นต้นแถมหมดแล้วฮะหมดแล้วมีแค่นี้อ่ะ โอเคนะครับก็ วันนี้นะครับ ที่เอาต้นไม้มาแกะให้ดูเนี่ยบอนสีแกะให้ดูเนี่ยมีโจทย์นะครับตอนนี้ก็คือว่า ผมน่าจะทำบอนสีไปอีกสักสามเดือนนะครับตุลาพฤศจิกาธันวา แล้วก็มกราหน้าผมจะไปเปิดช่องใหม่กับมือใหม่กับ อ่าช่อง อ่าเซียนบอนสีนะผมจะตั้งช่องใหม่ชื่อชื่อว่าเซียนบอนสีอีกสามเดือน สามเดือนนี้ ถ้ามีเงินเศษเงินเล็กๆน้อยๆที่มันโผล่มาในกระเป๋าผมผมจะ เอฟ F แล้วจะเอาบอนสีทุกตัวมาตั้งแม่แล้วก็หลังจากนี้เราจะทำบอนสีอีกช่องหนึ่งเลยนะเพื่อที่จะเป็นการลุยเรื่องบอนสี ส่วนเป้าหมายอะไรเราเราค่อยไปคุยกันในเรื่องนั้นนะครับแต่วันนี้ ที่เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเอามาโชว์มาบอกให้มือคือว่า หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยนะครับหลังจากดูแล้วเรื่องบอนสีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งไม่มากเกินไปไม่เหมือนไม้ใบเขียว หรือไม้ใบด่างค่อนข้างที่จะใช้เวลาหลายๆตัวนะครับแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ใบเขียวใบด่างใบอะไรพวกนี้เนี่ย ที่มันราคาแบบร่วงสุดๆนั่นก็คือ เราเอาไม้จากต่างประเทศเข้ามาเยอะเกินไปนะครับมันเลยทำให้ไม้ในประเทศร่วงแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรร่วงแบบ ไม่มีชิ้นดีเลยแต่มันก็มีผลประโยชน์กับคนที่สะสมไม้นะบอนสีก็เช่นเดียวกันตอนนี้บอนสีก็เหมือนกันก่อนหน้านี้ที่บอนสีราคาบูมบูมเกาะเกร็ดต้นละล้านอะไรพวกนั้นนะแสนล้านอะไรพวกนั้นนะ เห็นไหมครับหลังจากนั้นก็มีข่าวเรื่องของการนำ นำบอนสีมาจากต่างประเทศหลายๆตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มาวางใช่ไหมวางเรียงเป็นสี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  แต่ อ่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเซียนทุกคนเขาบอกเลยว่าเขาทำแบบบ้านเราไม่ได้หรอกบ้านเรานี่ บอนสีของเรายกตัวอย่างเช่น เอาสวยๆก็คือเป็น อ่าเนี่ยหนึ่งในสยามแบบเนี้ยอันนี้ที่เขาอธิบายนะครับเนี่ยหนึ่งในสยามแบบเนี้ย ไม้เขาอย่างแรกคือหนึ่งเรื่องสีเห็นไหมครับ ในหนึ่งใบเนี่ยเขามีหลายสี นะอันนี้คือเฉพาะคนไทยที่ทำได้สอง ไม้บอนสีจะมีเม็ด นะครับก็คือเม็ดสีแต่ละจุดแต่ละจุด ซึ่งลักษณะของเม็ดมีหลายสีอีกต่างหากไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูสีแดงนะครับสีเหลือง เยอะแยะนะครับแล้วอย่างที่สามนั่นก็คือการ การทำให้บอนสีมีความด่างความป้ายลวดลายนะครับและที่สำคัญนั่นก็คือว่า มันเป็นไม้ที่ ใช้ระยะเวลาไม่ไม่นานเกินรอนะอย่างบอนสีต้นต้นหนึ่งที่เราจะทำแล้วมันจะพอทำ ทำจำนวนได้เนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งปีหรือปีครึ่งมีโอกาสทั้งในเรื่องของการทำจำนวนการพัฒนามีในเรื่องของโอกาสที่จะ ทำให้ อ่าได้ไม้ใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยว่าเออ ถามว่าไม้ด่างไม้เขียวไม้ใบเนี่ยผมจะทิ้งไหมไม่ทิ้งนะแต่คือตอนเนี้ย รู้สึกว่าดูไปหลายๆวันหลายๆวันมันรู้สึกอินครับพี่เพื่อนอินในในภาพของ ของความเป็นศิลปะอินในภาพของความเป็น นักอ่า breeder ก็คือนักผสมนักอ่าผลิตสายพันธุ์อะไรพวกนี้นะผลิตลายผลิตอะไรพวกนี้อย่างโวเคโนอย่างเงี้ยนะครับ ที่จริงเขาสวยมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาเขาด่างชมพูนะครับพี่เพื่อนๆเนื้อใบเป็นเนื้อเขียวแต่ด่างชมพู สวยงามมากนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้ เป็นกรณีที่เป็นสาเหตุที่ Mister M อยากจะอยากจะมาทำบอนสี ก็เป็นกำลังใจให้กันสำหรับใครมีบอนสีตัวดีๆเด็ดๆนะ ก็เอามาให้ Mister M ฝากเลี้ยงที่ Mister M ได้นะครับ ตอนนี้ยังงบประมาณในเรื่องของการซื้อก็ ถ้ามีถึงจะซื้อ แต่ถ้าไม่มีก็ได้แต่ชม ทุกวันนี้ผมชมทุกคืนเลยนะ ผมดูบอนสีตั้งแต่ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะครับ ลูกนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยาวจนถึงประมาณเที่ยงคืนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ฝากไว้นะครับว่าใครที่ ทำบอนสีอยู่หรือกำลังจะเริ่มต้นอะไรก็แล้ว แต่ก็ลองลองเลือกไม้ตัวนี้ดู มันก็เป็นไม้ที่ทำให้ ให้มีสีสันทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็การเลี้ยงมีทั้งยากทั้งง่าย นะครับ มันมีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เราก็ไม่ทิ้งไม้ใบนะครับ ไม้ใบก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ บอนสีใครเจ๋งๆก็ส่งรูปมากันให้ให้กันดูได้ที่เพจ Facebook นะครับ หรือไม่งั้นก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายอะไรส่งมาให้กันดูได้ คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ บอนสีของใครมีตัวเทพตัวไหนก็แนะนำกันได้นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในที่ต่อไปครับ